สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดี by Bee นะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นสูตร แชมพูเร่งผมยาวทำกันได้ง่าย ๆ ที่บ้านของเราเองเลยนะคะ ส่วนผสมและวิธีทำของเราก็หาได้ตามครัวเรือนของเรานี่เองนะคะ เพื่อนๆเป็นสูตรธรรมชาติไร้สารเคมี และก็ตอบโจทย์ทุกปัญหาเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมขาดหลุดร่วง ผมไม่มีน้ำหนัก ผมหยาบกร้านนะคะ สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะคะ เราสามารถสระทุกวันเพื่อเร่งผมของเราได้ดีเลยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมหลักของเราก็ แชมพูเลยนะคะ เพื่อนๆแชมพูยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบนะคะ เราก็บีบแชมพูลงไปบนภาชนะเลยค่ะ ปริมาณขึ้นอยู่กับผมของเราค่ะ แชมพู ต่อไปก็จะเป็นกาแฟนะคะ เพื่อนๆกาแฟบดเป็นผงเนาะ นี่ ปริมาณก็ขึ้นอยู่กับผมของเราเลยค่ะ กาแฟนี้เขาก็จะมีคาเฟอีนนะคะเพื่อนๆคาเฟอีนนี่แหละค่ะ จะไปกระตุ้น รากผมกระตุ้น เส้นผมของเราทำให้เกิดการเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็หลุดร่วงนะคะ เพื่อนๆลดการหลุดร่วงสำหรับเส้นผมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิตามินอ e วิตามินอ e นี้ก็จะทำให้ผมเราแข็งแรง ลดการหลุดร่วงเพื่อให้ทำให้ผมเราเปล่งประกายเงางามอยู่สม่ำเสมอนะคะสำหรับวิตามินอ e เนาะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลนะคะเพื่อนๆน้ำตาลจะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ น้ำตาลนี้ก็จะช่วยจัดเซลล์ผิวที่ตายบนหนังศีรษะของเรานะคะ ให้หลุดร่วงออกได้ง่ายนะคะเพื่อนๆและสารตกค้างต่างๆ บนหนังศีรษะของเราก็จะหายไปค่ะ แล้วก็เปรียบ เหมือน ครีมนวดเลยนะคะ ดีมากๆสำหรับปัญหาทุกเส้นผมนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะผมแห้ง ใครที่มีผมแห้งมากๆ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ จะทำให้ผมเรา กลับมาลื่น เงางามน่าสัมผัสนะคะเพื่อนๆ ใช้ดีมากๆค่ะ สูตรนี้เร่งผมยาวนะคะ ปริมาณก็ใส่ไปตาม ผมของเราเลยนะคะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นก้านพลูนะคะเพื่อนๆ ก้านพลูที่ยังไม่ได้ปั่นนะคะเขาจะเป็นก้านแบบนี้เนาะ เนี่ย แล้วอันนี้คือเป็นก้านพลูที่ปั่นแล้วนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาผสมก้านพลูอยู่ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ลงไปเลย นะคะ ลงไปเลยก้านพลูนี้ก็จะช่วย เร่งผมยาวได้ดีที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เป็นสูตรลับของสาวอินเดีย สาวอินเดียใช้กันเยอะ เพราะว่าสาวอินเดีย เป็นคนที่มีผมยาวมากๆแล้วเขาแชร์สูตรนี้มานะคะ เพื่อนๆบีก็เลย เป็นสูตรที่น่าสนใจบีก็เลยนำมาแชร์อีกทีหนึ่งซึ่งส่วนตัวชอบใช้ดีมากๆค่ะ แล้วก้านพลูนี้เขาทำให้ผมเราดกดำลดการขาดหลุดร่วงทำให้ผมเรายาวเร็วขึ้นเป็น2เท่านะคะสำหรับก้านพลูค่ะ ต่อไปเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันนะคะ เพื่อนๆจะ คนส่วนผสมเยอะๆเผื่อใส่ในขวดแชมพูไว้ แล้วก็เราจะสระ ผมตอนไหนเราก็ใช้เลยก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นเราจะต้องมาคนนะคะ
หลังจากที่เราได้คนส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ วิธีการใช้ก็คือใช้เหมือนแชมพูทั่วไปปกติเลยนะคะ ใช้ได้เท่า ที่เราต้องการเลยนะคะ ก็เหมือนเราสระผมทั่วไปนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะ เราก็จะได้ผมยาวเร็ว ผมดกดำเงางามนะคะ เปล่งประกายนะคะ เพื่อนๆนี้ก็บีก็ใช้ประจำนะคะ ผมเขาก็จะไม่พันกัน เราก็จะได้ผมเงาหน้าสัมผัสนะคะ เพื่อนๆ ผมเงางามเนาะไม่ต้องไป หนีบไม่ต้องไปอะไรเลยค่ะพอเวลาเราสระแล้วเราก็เป่าให้เขาแห้งแล้วก็ทาน้ำมันมะพร้าวตรงปลายแค่นั้นก็พอนะคะ เดี๋ยวสูตรหน้าบีจะมาไขเคล็ดลับ ทำให้ผมเงางามประกายสวยนะคะ เพื่อนๆเป็นเซรั่มนะคะ เซรั่มบำรุงผมหลังจาก ที่เราสระแล้วหรือว่า หลังจากผมแห้งแล้วเราก็จะเพิ่มด้วยวิตามินหรือเซรั่มผมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าบีจะมาบอกเคล็ดลับผมดีๆ ผมเงางามนะคะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้บีก็ขอตัวไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ